จะเปลี่ยนเอาใครทดแทนสักกี่หมื่นคน
Don't even think about running away, sweetie.
ให้แทนเธอคนเดียวไม่มีทาง ให้ดีสักเท่าไหรฉันไม่เอาสักอย่าง ก็มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยิ่งอยากจะรักเธอไม่เห็นต้องพูดอะไร
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดสักคำให้ลึกซึ้ง
Welcome to my playground.
ไม่ต้องบรรยายอะไร
Ready for a joke now?
ให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน รักเธอแค่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้ ได้ปืนแล้ว
รักเธอแค่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำไม่ลึกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอแค่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอแค่รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ โอ้ โอ้โอ้ ขอบคุณครับ ใครตบมือดังขอให้ร่ำรวยนะครับ <laughs> ผมเอาใหญ่เลย เดี๋ยวผมจัดให้เป็นเมดเล่เลยแล้วกันนะสำหรับคนที่ขอเพลงไม่อาจเปลี่ยนใจมานะ วันนี้ขอเพลงได้ วินเทจมาก เริ่มที่แรปเตอร์ก่อน ฉันรู้แล้วว่าไม่มีหวัง เมื่อเธอพบใคร
Double kill.
ที่ดีกว่า ไม่ใช่ฉันที่เธอมองหา แต่เป็นเขา ทั้งใจ ฉันก็พร้อมที่จะยอมแพ้ แค่อย่าซ้ำเติมให้มากมาย รู้ว่าเขาซึ่งมีความหมาย ก็ดีแล้ว แต่จะมาพูดถึงเขาทำไม อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลยเอ้าอย่าบอกว่าเธอเห็น ได้โปรดอย่าไม่ย้ำว่าเธอมีใจวัยรุ่น 90 ช่วยหน่อยที กลัวมันจะร้องไห้ออกมา บอกว่าเธอรักคนอื่นเล
Triple kill.
ย อย่าบอกว่าเธอเห็น
I'm being hunted.
เขาดีมาเท่าไร ได้โปรดอย่าไม่ย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมาสุดยอด
Quadra kill.
อย่าพูดเลยโอ้ ได้ไหม ถ้าคุณร้องได้สุดยอดมากถือว่าคุณ แก่พอสมควรนะ อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Dominating.
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ เอ้า
ขอของหน่อย
กลับมา สุดยอด ยังรักเธอจะได้ไหม อีกทีนะอีกทีนะ
พบศัตรูแล้ว
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหมนะเธอจะได้ไหม โอ้ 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 เย้ ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหมนะเธอตลอดไป ขอบคุณแม่ดีอยู่ก็แล้วทำไม ใจแอนก็มาว่ะ วันนี้เธอดูเปลี่ยนไป ขอบคุณครับ เหมือนเมาแล้วเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหมไม่เข้าใจ บอกได้ไหมว่าเธอคิดอะไร ทิ้งฉันที่เหงาใจปล่อยไว้ เธอดูแล ครับ ฝากดูทั้งบ้าน ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนด้วย อกหักขึ้นมาทันที
เจ็บแปบไหมเหรอ
อะไรนะ
เจ็บแปบก่อน
เจ็บแปบ เห็นแบงค์พันลืมเนื้ออะไรตัด เธอเจ็บแบบขึ้นมาทันที อกหักใช่ไหมแบบนี้ บอกฉันที ฉันควรทำอย่างไร
Welcome to my playground.
เจ็บแบบขึ้นมาทันที
Ready for a jolt now?
อกหักใช่ไหมแบบนี้ นี่เธอไม่รักฉันแล้วหรือเธอเจ็บแบบขึ้นมาทันที อกหักใช่ไหมแบบนี้ ออกฉันที ฉันควรทำอย่างไร บอกฉันที ฉันควรทำอย่างไร ดิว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 ไอ้กูโซโล่เองก็ได้สัตว์ดิวดิว ดิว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  ช่วงเราไปพบกับ D2B หยุดได้ไหม วันไหนก็ไม่ต้องมา หาอย่าเอาสายตาอย่างนั้นมามองให้หวั่นไหว เธอก็รู้ว่าฉันมันใจไม่แข็งเท่าไร
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
หัวใจ มันอ่อนในเธอสวัสดีครับผมแดนครับผม
สวัสดีครับผมบีมนะครับ
อันนี้บิ๊กครับผม ฉันไปตั้งกี่ครั้งในใจก็ยังรักกันแค่เธออยู่ดี แต่พอแล้ววันนี้มันควรจบสิ้นกันที ขอแรงเธออย่าเพิ่งมารบกวนเอ้าไม่ต้องมาเจอได้ไหมเพราะฉันมันคนใจอ่อนห้ามใจแล้วฉันห้ามจนอ่อนใจ เหน็ดเหนื่อยกับความสับโอ้โหจะเก่าไปไหนเนี่ยว่าต้องทน ไม่ได้เข้าใจไหมฉันขอเธอได้ไหม อย่าพบกัน กลับไปนะ วันนี้ฉันคงต้องใจร้ายต้องทำแข็งใจ ต้องคอยเธอไปจากฉัน ตัดใจนะ วันนี้ฉันต้องตัดใจเหมือนกัน ต้องการให้มันจ บแค่ตรงนี้ ไม่มีคนใจอ่อนอีกต่อไป ว้าวว้าวว้าว นี่ ขอบคุณมากครับวันนี้มันวันรวมมิตร RS ยุค 90 โเนี่ยพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ถูกใจเลยถูกใจเลยเพลงแนวนี้นะ ไม่ต้องบอกเลยว่าอายุมันจะแตะไปเลขเท่าไหร่แล้วนะครับผมขอเพลงโลกหนองในให้เธอคนเดียว
ล็อกขังไม้ให้นายคนเดียว
ใครขอมาครับ สารภาพมาซะดีๆว่าใครขอเพลงนี้มาฮะ ใครได้ทันดูหนังเรื่องนี้ในโรงดีกว่า พี่เต๋ากับปาโมดแล้วก็น้องนุกเนี่ย อ้าว จัดให้มือกีตาร์อัจฉริยะอยู่แล้ว ขออนุญาตนะแป๊บหนึ่งนะครับผมทวนความจำกันเล็กน้อยไม่ได้ร้องนาน ขอบคุณกับ เจเปิ้ลนะครับเจเปิ้ล ผู้น่ารักนะครับซ้อมมุกด้วยฮะโอ้โหนี่ฝากเงินมาให้เลยฝากขอเพลงด้วยนะครับขอบคุณกับน้ำใจ 1,000 บาทด้วยนะครับเดี๋ยวเล่นให้นะเจเปิ้ล รอฟังเลย นางฟ้ากับควยนางฟ้ากับควย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
อากาศด้วยนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับตอบชาวล็อกเดี๋ยวจัดให้ ถ้าเบรกนี้ไม่ทันเดี๋ยวเล่นเบรก2ให้เจเปิ้ลรอฟังเลยอันนี้เป็น
ขอของหน่อย
แฟนเพลงรอฟังจากทางบ้านนะครับผม รอฟังจากทางบ้านเดี๋ยวเล่นเพลงที่ลูกค้าที่นี่ขอก่อนนะเจเปิ้ลรอก่อนนะ ไม่ได้มาแต่ว่ายังอุตส่าห์ขอเพลง
ขอของหน่อย
ฝากมาให้นะครับขอบคุณครับ เฮ้ย เอาเรื่อง
ระวังด้วย
ต่างคนเข้าใจ ต่างก็เรียนรู้ทุกอย่างด้วยสองเราแค่มองสายตาก็พอรู้ใจมีเธอมีฉัน ก็เป็นความหมายให้ใจผูกพัน ให้เรารักกัน ทุกๆนาที เหมือนเดิม เฮียโซโล่ไปเก่งไป สิ่งเดียวที่มี นั่นก็คือรักยิ่งใหญ่ที่ให้เธอแต่วันนี้เราไม่ควรพบกันเพราะฉัน
พี่เต๋าไม่ฮะ
ไม่ดี
พี่เต๋าหรือพี่ป้อม
เหตุการณ์วันนั้น ต่างจากวันนี้ และเรารู้ดี ว่าต้องทำใจ เอ้าต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร แค่รู้ไว้ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียวตลอดมาแล้ว